ลุงหนูพันธุ์เรามาหาต่อไก่
ลุงหนูพันธุ์ไป
คนบ้านโนหีบเนี่ย
เราไปหาต่อไก่
แล้วเรา เราตายแล้วละ
ก็จักประมาณสี่สิบปีมานี่ล่ะ
เราไปหา สี่สิบห้าสิบปีนี่ละ
เออ แล้ว
เรามาต่อไก่เราก็
ไปฮอดฮอดช้างแล้วบ่
มามาฮอดช้างแล้วเฮาเราก็ขึ้นขี่คอมันเลยละ
โอ้ย ก็มันคือช้างเนาะ
อันก็ช้างมันจมมันหันหน้ามือบ้านเฮา
ครับครับ
ขึ้นขี่คอสันผาขึ้นแล้วล่ะ คอหูมันโอ้ก็ดูนดูนดูนแล้ว
โอ้มือมือบ่ครับ
โจรลงมา ใครก็มองเลยน่ะ
อันอะลงมาจากช้างนะ
โอ้ยใครเลย
อืม
สั้นมาทดๆมาก็มีย่อเทิน มาได้เหย่าได้จะได้ดีเนี่ย
โอ้เพิ่นละว่าไปตองหั้น
โอ้ไปขึ้นเอ็ดบ่มีแนวก็
อืม
คนขี้ดื้อเนาะ
โอ้ก็เลยก็เลยผู้ใดผ่านทางก็เลยต้องเอาของไปถวายเจ้าปู่เพิ่น
เออก็เอา หักดอกไม้ดอกไหลแล้วไปก็ดี
อืม
ต้มขนมไว้ล่ะ
อืมแต่ก็เดี๋ยวนี้ก็ยังศักดิ์สิทธิ์อยู่
คือเก่ายังเอ็ดอยู่
เออ